รายการ OTOPขายดีSME ขายรวยครับผมเก่งไกรวิทย์ครับรายการนี้เป็นรายการที่ เราตั้งใจที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จและแนวทางวิธีการของเรานั้นไม่สามารถทำได้ในฟรีทีวีเพราะว่ามันคือการโฆษณาแบบตรงที่สุด
ค่ะ อือหือ
เราเปิดโอกาสให้คุณนะฮะแนะนำธุรกิจของคุณเข้ามาได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจและ Facebook ของเราหาง่ายมาก
อือหือ
โดยการพิมพ์คำว่า OTOPขายดีSME ขายรวยเจอแน่นอนครับแนะนำธุรกิจเข้ามาบอกเบอร์โทรให้ข้อมูลเข้ามาเลยฮะเราติดต่อกลับไปหาท่านแน่นอนที่เราสัมภาษณ์ท่านได้ฟรีเนี่ยเป็นเพราะว่าเรามีสปอนเซอร์ขอขอบคุณฮะถั่วมันลีมงตราเจดีคู่มาเลสตาเป็นอาหารนกกรงหัวจุกมาเลสตา iTop Plus ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจรครับ OTOP สายบัวฮะวิสาหกิจชุมชนมาตรฐานชุมชนและได้รางวัล OTOP 5 ดาวด้วย MTI The Professional Makeup ตัวอบกรอบลุยนัดอร่อยรสกุ้ง 5 บาทเฮียชุนคาวบอยธนบุรีนะครับเรื่องตลาดเราจริงจังและโด่งดังเรื่องคาวบอยนะครับยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาวและลูกชิ้นเนื้อวัวแท้โกเด้งฮะเชิญฮะ
Okay, welcome back again to the kind of show that you will not meet in the free TV.
Yeah
OTOPขายดี SME ขายรวย
ครับ
And you are here with me, Gixi Shanidapa, and of course, we're our professional host here, คุณเก่งไกรวิทย์ as usual. Don't forget to find us on the Facebook. Just type OTOPขายดี SME ขายรวย on the Facebook search. You will meet us there at the fan page. Don't forget to click like and add us as a friend on the Facebook. And leave us some details of your business and the contact number, and of course, we will contact you back right away.
โอเคถ้าพร้อมแล้วเชิญเข้ามาเลยครับ SME หรือ OTOP ครับเชิญฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้ยินคุณชัดเจนฮะ เสียงดังฟังชัดแนะนำตัวเองเลยครับคุณชื่ออะไรธุรกิจของคุณเป็นธุรกิจอะไรครับเชิญฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้ยินเสียงคุณชัดเจนครับแนะนำตัวเลยฮะ
ชื่อนารีรัตน์อุทัยแสงสกุลนะคะ เป็นผู้จัดการศูนย์OTOPคอมเพล็กซ์สระบุรีค่ะ
อืม
ขอบคุณมากครับคุณนารีรัตน์นะครับผมเก่งไกรวิทย์นะฮะแล้วก็คุณกิ๊กซี่นะฮะอยู่กับเราในรายการชื่อว่า
ค่ะ ค่ะ
OTOPขายดีSME ขายรวย คุณมาจากศูนย์ OTOPคอมเพล็กซ์พุแคร์ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
นี่เมื่อวานนี้ผมไปเดินมาฮะวันก่อนนะฮะไปเดินที่งาน OTOP Health and Herb
อืม
2013 หรือว่าเขาจำกันชื่อกันง่ายๆก็คือ OTOP เพื่อสุขภาพ
ค่ะ
นะฮะจัดที่ Impact เมืองทองธานีนะครับแล้วงานนี้ผมก็ได้รู้จักกับเธอนะฮะและให้ทีมงานติดต่อเข้ามานะครับเสียงแหบเสียงแห้งเลยเพราะว่าขายดิบขายดีมากคุณนารีรัตน์เนี่ยอยู่ในสายกับเรานะฮะ เธอทำหน้าที่เป็นผู้จัดการที่ศูนย์แห่งนี้นะครับชื่อเล่นว่าคุณ
น้องค่ะ
คุณน้อง
คุณน้องนะฮะเมื่อวานผมไปเดินวันก่อนเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ฮะไปเดินกับท่านหม่อมหลวงภาสันสวัสดิวัฒน์นะฮะท่านเป็นนักชิมที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ
ค่ะ
มีการแข่งขันบนเวทีฮะท่านผู้ชมครับ การแข่งขันสุดยอดเมนูอาหารเพื่อสุขภาพ ผมเป็นพิธีกร
ค่ะ
แล้วก็หม่อมหลวงภาสันสวัสดิวัฒน์นะฮะคุณพี่อิงเนี่ยนะฮะท่านก็เป็นกรรมการร่วมกับนะฮะทางด้านของกรมการพัฒนาชุมชน แล้วก็กระทรวงการคลังนะฮะเพราะว่า 2 หน่วยงานนี้รวมพลังกันจัดงานนี้ขึ้นมานะครับและทำให้ผมได้เดินในงานนี้อย่างมีความสุขเพราะว่าแต่ละบูธเนี่ยโอ้โห
ค่ะ อือฮะ
นำสุดยอดความอร่อยมาให้พี่อิงได้รับประทานผมก็พลอยจะอิ่มไปด้วย
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเดินเข้าไปในโซนแห่งหนึ่งนะฮะเชิญเลยครับคุณน้องครับ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
แนะนำให้เรารู้จักนะครับว่าศูนย์OTOPคอมเพล็กซ์พุแค อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีนั้น เปิดให้บริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ ตั้งแต่เวลา 7 โมงถึง 1 ทุ่มนะฮะในนี้บอกว่ามีสินค้า OTOPที่จอดรถกว้างขวาง ผักสดปลอดสาร สมุนไพรเพื่อสุขภาพของกินของฝาก ศึกษาดูงานประชุมสัมมนาห้องน้ำสะอาดกาแฟสดอ่ะ ผมพูดยังไม่หมดที่เหลือ detail เนี่ยคุณเชิญเลย นึกถึง OTOP ที่นี่มีของดีอะไรบ้างครับ
ของดีของอร่อยของศูนย์เราเนี่ยนะคะ มีจำนวนมากเลยนะคะส่วนใหญ่เราจะเน้นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนะคะ แล้วก็ใช้วัตถุดิบในพื้นที่ที่สดสะอาดปลอดภัยค่ะ
ครับ
อย่างเช่นสินค้าแนะนำถ้าเป็นโซนอาหารอร่อยของเรานะคะ ก็จะมีสลัดต้นอ่อนทานตะวันนะคะ ต้นอ่อนทานตะวันของเราเนี่ยนะคะ จะมีวิตามินอีสูงบำรุงสายตาช่วยลดคอเลสเตอรอลนะคะ เกษตรกรในพื้นที่เราทำอาชีพในเรื่องของการแปรรูปเมล็ดทานตะวันนะคะ
อืม
ครับ
ค่ะ
พูดอีกครับ
แล้วก็จะ
พูดไปเรื่อยๆเลยครับโฆษณาเต็มที่ครับ
ค่ะแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆที่แนะนำของศูนย์เรานะคะ ก็จะมีลูกชิ้นเห็ดหอมนะคะ
ค่ะ
ไม่มีเนื้อสัตว์เป็นมังสวิรัตินะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์เห็ดย่างนะคะซุปเห็ด7อย่างนะคะ ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากพืชผลทางการเกษตรอีกตัวหนึ่งที่ขึ้นชื่อของเราก็คือลาบหัวปีเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้หัวปีล้วนๆนะคะ
ครับ
ไม่มีเนื้อสัตว์เป็นอาหารมังสวิรัติเช่นกันนะคะ แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นของขึ้นชื่อของสระบุรีอีกตัวนึงก็คือกะหรี่ปั๊บนะคะกะหรี่ของเราเนี่ยนะคะจะตัวใหญ่ไส้เยอะนะคะ แล้วก็ใช้เนื้อไก่เป็นชิ้นเลยค่ะ
โอ
ถ้าเป็นอาหารพื้นเมืองที่แนะนำนะคะ
้
ก็จะเป็นผัดหมี่ยวนอร่อยไม่ต้องปรุงเลยนะคะ
ใช้ไก่เป็นชิ้นๆ
เป็นสูตรของคนยวนสระบุรี ซึ่งสระบุรีเราจะมีชุมชนไทยยวนอยู่หลายๆอำเภอค่ะ
โอเคอ่ะเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราต่อยอดธุรกิจเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะฮะมาดูคนแปลเราพอจะไหวไหมไป
<laughs> โอเคค่ะ
ค่ะ
Well, we are คุณ with คุณน้อง the manager of the OTOP Complex สระบุรี
ครับ
which has a lot of variety food and healthy such as salad made from the sunflower or the vegetarian meatball and many many kinds of the healthy herbs.
กะหรี่ปั๊บภาษาอังกฤษว่าอะไร
อืม puff
อย่าไปยากเลยก็บอกให้ฝรั่งเขาเรียกคำว่ากะหรี่พัฟ
ได้ไหม กะหรี่พัฟ
นั่นประมาณนั้นเอานะครับ
<laughs> โอเคค่ะ
คุณน้องไปต่อฮะ สินค้าของคุณโดดเด่นมากมายเมื่อวานผมเห็นเอาอีก
จะผลิตภัณฑ์มันจะแบ่งเป็นหลายโซนนะคะ ที่ศูนย์OTOPคอมเพล็กซ์ของเราเนี่ยนะคะ เราจะมีผลิตภัณฑ์ที่แบ่งเป็นโซนๆนะคะ โซนแรกก็จะเป็นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เป็นของฝากนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารไม่ว่าจะ
ครับ
ค่ะ
เป็นคุกกี้กายศาสตร์ทองม้วนนะคะกล้วยกวนเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปนะคะ
อืม
ค่ะ
ครับ
โซนสมุนไพรเราก็จะมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสเปรย์ไล่หนูไล่ยุง
อืม
อืม
ไล่ จิ้งจกอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเครื่องสำอางนะคะไม่ว่าจะเป็นมหากาวเครือมีมากมายเลยนะคะ
เดี๋ยวนะ ครับ คุณน้องครับ
โซนเสื้อผ้านะคะ งานหัตถกรรมก็จะมีงานจักสาน
ครับ ครับ
ในโซนนี้จะเป็นเกี่ยวกับของแห้งโดยเฉพาะนะคะ
ครับครับ
และอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสุขภาพ เกี่ยวกับการแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารที่เราได้เล่ากันไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเค้กเผือกเค้กมะพร้าวเค้กฝอยทองนะคะ
อ่า อือหือ
ขนมตาลสด ขนมเทียนแก้วนะคะ
ครับ
รวมถึงลาบหัวปีก๋วยเตี๋ยวลุยสวนต้นอ่อนทานตะวันนะคะ ถ้าท่านได้มาชมในงานนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ย่อมาจากศูนย์ OTOP คอมเพล็กซ์ผู้แคร์
อืม
อ
สระบุรีค่ะ
มีเว็บืไซต์ไหมที่นี่มีเฟซบุ๊กแฟนเพจไหม
ม
มี ศูนย์เป็นOTOPคอมเพล็กซ์สระบุรีเลยค่ะ
พิมพ์คำว่า OTOP Complex สระบุรี
ใช่ค่ะ
OTOP Complex สระบุรีภาษาไทยเลยนะเจอแน่นอน
ค่ะค่ะ
สินค้าแต่ละรายการเนี่ยทราบว่ายอดขายเป็นแสนต่อชิ้นต่อหนึ่งตัว
ต่อหนึ่งตัวผลิตภัณฑ์ค่ะ
อืม
ผลิตภัณฑ์นะฮะ มีกี่ผลิตภัณฑ์ครับ
ผลิตภัณฑ์โดยรวมของศูนย์เราเนี่ยกว่าพันรายการนะคะแต่
พันรายการ
ใช่แล้วค่ะ
รายการละ100,000
ใช่แล้วค่ะคือตัวผลิตภัณฑ์ของเรา
พัน ล้าน
เป็น
เนี่ยนะคะ
สิบร้อย
ล้าน
นอกจากเราจะขายดีที่ศูนย์แล้วเราส่งขายตามห้างด้วยไม่ว่าจะเป็นเอ็มโพเรียมพารากอนเดอะมอลล์
ร้อยละ 100 ล้าน โอ้
โอ้โหค่ะ
ท็อปนะคะ แล้วก็ขายตามศูนย์กระจายสินค้าศูนย์ของฝากอาหารสุขภาพทั่วไปด้วยค่ะ
อือฮึ
โห ตอนนี้ต้องเปลี่ยนนะฮะถ้ารายการของเราอาจจะช่วย OTOP ได้ไม่มาก OTOP ต้องช่วยเราด้วยนะฮะ
<laughs>
OTOP ต้องช่วยเราด้วยนะฮะเดี๋ยวยังไงก็ตามจะส่งรายการที่ออกอากาศย้อนหลังไปให้ดูนะฮะ
ได้ค่ะ
นี่คุณน้อง มันยิ่งใหญ่มากนะฮะอันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่แบบว่าเขาเรียกว่าไปเที่ยวกันแล้วเนี่ยนะครับคุณไม่ควรพลาดเลยนะฮะ
ค่ะ
อืม
สถานที่ตั้งอยู่ที่ไหนครับศูนย์ OTOPคอมเพล็กซ์สระบุรี
จากถ้าเราจะไปที่ศูนย์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ในการเดินทางสะดวกมากถ้าไปจากกรุงเทพเนี่ยใช้ระยะเวลาการเดินทางแค่ชั่วโมงกว่าๆออกจากตัวเมืองสระบุรีไปทางเส้นที่เราไปเพชรบูรณ์ประมาณ15นาทีค่ะจะมีทางแยกซ้ายไปลพบุรีแยกขวาไปเพชรบูรณ์เราแยกขวาไปประมาณ500เมตรก็ถึงแล้วค่ะเป็นศูนย์ติดแอร์ขนาดใหญ่เลยค่ะ
ครับ อ้าวย้ำอีกทีย้ำอีกทีขอพูดแบบเมื่อกี้เนี่ยซ้ำๆอีกทีเดินทางไปยังไง
ค่ะ ก็ออกจากตัวเมืองสระบุรีพอเราถึงตัวเมืองสระบุรีใช่ไหมคะเราก็ออกจากตัวเมืองสระบุรีไปเส้นทางที่เราจะไปเพชรบูรณ์นะคะใช้เวลาเดินทางประมาณ15นาทีพอถึงทางแยกที่จะไปเพชรบูรณ์ระหว่างทางแยกที่จะไปลพบุรีกับเพชรบูรณ์เนี่ยค่ะแยกขึ้นไปขวามือประมาณ500เมตรก็จะถึงแล้วค่ะ
อืมโอเคครับเปิดมานานหรือยังครับเนี่ย
เปิดมาได้3ปีแล้วค่ะเราจะเปิดให้บริการตั้งแต่7โมงเช้าถึง1ทุ่มนะคะแล้วก็
ครับ
ค่ะ
เวลาที่ท่านไปที่ศูนย์เนี่ยนะคะไม่ใช่แค่ไปซื้อสินค้า
อือ
ครับ
อาหารอร่อยเท่านั้นนะคะที่นั่นจะเป็นศูนย์การเรียนรู้นะคะมีการ
ฮึ อ๋อ
สาธิตการผลิตผลิตภัณฑ์สุขภาพนะคะ
ค่ะ
มีแปลงปลูกพืชผักสมุนไพรนะคะแล้วก็มีห้องอบรมประชุมสัมมนาสำหรับการฝึกอาชีพด้วยค่ะ
ครับ โอเค อยากทราบวิธีการในการติดต่อเข้าไปดูงานนะฮะต้องทำไงบ้าง
ก็ประสานมาที่เบอร์โทร ที่โบรชัวร์ที่ให้ไปนะคะ จะมีเบอร์โทรอยู่ตามนั้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ติดต่อที่พี่น้องโดยตรงก็ได้นะคะ ก็โทรแจ้งความประสงค์ไปเราก็จะมีการจัด
ครับ
ห้องประชุมให้นะคะ หรือท่านมีความประสงค์จะทานอาหารอร่อยที่นั่น สามารถโทรจองอาหารที่นั่นนะคะ เราคิดเป็นรายหัวนะคะ
อืม
ก็จะมีเบรกมีอาหารอร่อย ถ้าเบรกก็จะเป็นเค้กมะพร้าวเค้กเผือกเค้กฝอยทองขนมเทียนแก้ว รวมถึงพายองุ่นพายสับปะรดที่อบใหม่ๆร้อนๆที่นั่นเลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะฮะ ขออนุญาตแปลเป็นภาษาอังกฤษไงดีคุณต้องอธิบายเป็นภาพรวมนะคุณกิ๊กนะ
โอเค อ่าฮะค่ะ
สู้ๆ
ก็คือ OTOP Complex is like the community for the people who like to go for shopping, but not only for the shopping, you will also get the lots of the knowledge there about the OTOP in Saraburi, and of course they have many many things for you waiting for you there.
เอาละครับ คุณน้องครับ
ค่ะ
ขอให้ประสบความสำเร็จจากเดิมที่สำเร็จอยู่แล้ว ขอให้สำเร็จมากขึ้นไปอีก เพราะตรงนี้เนี่ยเงินที่ได้กำไรที่มีนั้นลงไปสู่กระเป๋าของชุมชน นะครับ มีคนที่ได้รับประโยชน์จากตรงนี้ก็คือชาวบ้านจริง ๆ วันนี้เนี่ยกี่ร้อยท่านฮะ
เรื่องของการดำเนินงานของที่ศูนย์เนี่ยนะคะ เรามีชุมชนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมโดยการลงหุ้นเข้ามานะคะ แล้วก็เมื่อเรามีรายได้เราก็จะกระจายลงไปสู่ชุมชน
โอเค ครับ
ถ้าพูดถึงสระบุรีเรามี 13 อำเภอนะคะ กว่า 2,000 ครัวเรือนนะคะ
โอเค
แล้วก็
ค่ะ
ถ้ามีเครือข่ายในระดับประเทศเนี่ยนะคะ ก็จะมีสินค้าจากทั่วประเทศส่งเข้ามาในทุกภูมิภาคเลยค่ะ
โอเค โอเคฮะ
ค่ะ
ขอสุดท้ายคำถามสุดท้าย วิธีการทำให้ OTOP ประสบความสำเร็จในมุมมองของคุณต้องทำยังไงครับ
เราต้องมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทนะคะ คือไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามผลิตภัณฑ์ก็คัดสรรสิ่งดีนะคะ
โอเค
ค่ะ
ทำกระบวนการผลิตที่ดีนะคะ เพื่อผู้บริโภคของเราจะได้พึงพอใจแล้วก็ได้รับสิ่งดีๆค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณน้องครับ
ค่ะ
จากศูนย์OTOPคอมเพล็กซ์พุแคอำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุร
ขอีบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สรุปโดยรวมก็คือต้องมีความตั้งใจและมุ่งมั่น
อืม Yes, okay. For those of you who making their business, you have to devote yourself 100% and have the intent to make it to become the best.
OTOPขายดีSME ขายรวย ช่วยคุณได้